สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนจะพาทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับการทดลองปลูกต้นหลิวของยันบัพติสต์ ฟันเฮลมอนกันค่ะ ไปรับชมกันเลย
ยัน บัปติสต์ ฟัน เฮลมอนต์ ผู้ทำการทดลองปลูกต้นหลิว ที่แสดงให้เห็นว่าน้ำหนักของพืชที่เพิ่มขึ้นไม่ได้มาจากดินแต่มาจากน้ำ ซึ่งเป็นการปูทางไปสู่ความเข้าใจเรื่องการสังเคราะห์ด้วยแสง การทดลองที่โดดเด่นของ จีน แวน เฮลมอนต์ การปลูกต้นหลิวในกระถางที่มีดินแห้งเป็นเวลา 5 ปี โดยเติมเฉพาะน้ำเท่านั้น พบว่าต้นหลิวมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมากถึง 169 ปอนด์ หรือ 77 กิโลกรัม ในขณะที่น้ำหนักดินลดลงเพียง 2 ออนซ์ หรือ 57 กรัม ทำให้เขาสรุปว่ามวลส่วนใหญ่ของต้นหลิวมาจากการสังเคราะห์โดยน้ำ ซึ่งเป็นการล้างความเชื่อเดิมที่ว่าพืชได้สารอาหารทั้งหมดจากดิน โดยเป็นการทดลองเชิงปริมาณที่สำคัญชิ้นแรกๆ เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของพืช
การทดลองและผลลัพธ์ 1. เตรียมการ แวนเฮลมองต์ได้นำต้นหลิว 5 ปอนด์ หรือปริมาณ 2.5 กิโลกรัม มาปลูกในกระถางดินเผาที่บรรจุดินแห้งไว้ 200 ปอนด์ หรือประมาณ 90 กิโลกรัม 2. การดูแล ตลอดเวลา 5 ปี เขาได้รดน้ำต้นหลิวด้วยน้ำฝนหรือน้ำกลั่นเป็นประจำ 3. วัดผล หลังจาก 5 ปี ต้นหลิวมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเป็น 169 ปอนด์ หรือ 77 กิโลกรัม และน้ำหนักของดินในกระถางลดลงเพียง 2 ออนซ์ หรือ 57 กรัม ข้อสรุปเพิ่มจากการทดลองดังกล่าว แวนเฮลมองต์สรุปน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นของต้นหลิวทั้งหมดมาจากน้ำและพืชได้สารอาหารจากน้ำเท่านั้น ความสำคัญ 1. การทดลองนี้เป็นการศึกษาเชิงปริมาณที่เก่าแก่ที่สุดชิ้นหนึ่งที่แสดงออกให้เห็นถึงความเข้าใจเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของพืช 2. เป็นการก้าวข้ามความเชื่อเดิมที่ว่าพืชได้สารอาหารทั้งหมดจากดิน 3. แม้ว่าแวนเฮลมองต์จะยังไม่เข้าใจกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงที่พืชใช้คาร์บอนไดออกไซด์จากอากาศ แต่การทดลองนี้ก็ถือเป็นก้าวสำคัญในการศึกษาทางวิทยาศาสตร์